ขอสวัสดีทุกท่านอีกช่วงหนึ่งนะครับผมกับเราคำหน้าเกี้ยวนะครับทุกท่านนี่ครับทุกท่านอันนี้เป็นลูกๆนะครับผมพันธุ์ไหมที่เราคัดไว้ที่จะสำหรับแจกจ่ายให้กับท่านที่สนใจนะครับทุกท่าน เราจากการไข่ไหมเป็นขนาด ทดลองเลี้ยงแล้วก็ขนาดเลี้ยงขนาดเล็กก็คือชุดเล็กก็คือจำนวน5กระด้งนะครับทุกท่านอันนี้เป็นชุดที่3นะครับทุกท่านของพันธุ์ไหมที่เราได้คัดไว้นะครับเราสั่นคัดพันธุ์เรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดรังนะครับผม นะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะทำการไข่ไหมช่วงเวลาเย็นนะทุกท่านแล้วก็จะได้จัดส่งนะครับผมพร้อมจัดส่งช่วงวันจันทร์ถึงวันพุธแก่ท่านผู้สนใจนะครับทุกท่านนะครับผม นี่ครับ น่ารักไหมลูกๆเรานะครับผม ครับแล้วก็วันนี้นะครับผมเราก็จะทำการสาวไหมเป็นชุดสุดท้ายนะครับทุกท่านของรุ่นที่59ชุดที่1นะครับทุกท่านแล้วก็ในอีก2วันถัดไปก็จะทำการสาวไหมนะครับผมจะเสร็จสิ้นช่วงประมาณวันจันทร์ก็คือเป็นการสาวไหมชุดไข่ฝากนะทุกท่านมีทั้งหมดจำนวนทั้งสิ้นนะครับผม10 จอ 10 จอ 5 กระด้งนะทุกท่านนะครับผม 5-6 กระด้งนะครับผมของรังไหมนะครับผมก็จะประมาณอีก2วันนะครับผม น่ารักไหมครับทุกท่าน ลูกๆของเรานะครับผมเดี๋ยวเราจะแยกเขาออกจากรังไหมเพราะเขาจะฉี่ใส่เนาะเราจะได้รู้ว่าเหลือมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกท่านแล้วก็จะได้เตรียมทำการไข่ไหมต่อไปนะครับผม ตัวเล็กแต่ไข่ดกมากนะทุกท่านเขาแพร่พันธุ์ได้ดีนะครับผม แข็งแรงสมบูรณ์ครับทุกท่านไม่ต้องกังวลใจไม่เตอร์เลยสักตัวนะครับทุกท่านแล้วเราก็เลี้ยงแบบเหมือนทุกท่านเห็น นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาอาหารให้เขากินเดี๋ยวรอรถกลับมาก่อน <coughs> ต้องขับรถไปเอาที่บ้านยายทุกท่าน ตัวนี้ก็อีก2วันก็สุกแล้วนะทุกท่านเป็นพันนางน้อยนะครับผมตัวไม่ใหญ่นะครับผมรุ่นนี้นะครับ ทุกท่าน <laughs> หิวนะครับผมลูกๆก็หิว ลืมเปิดอากาศให้ถ่ายเท วันนี้ก็มีลมเย็นๆนะท่านแต่ว่าฝนเห็นว่าฝนจะตกอยู่นะครับผม นี่ครับ ตัวเขาไม่ใหญ่นะทุกท่านนะครับผม ประมาณ2วันก็สุกแล้วนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะเร่งมอนอีกวันหนึ่งนะครับทุกท่านนะครับผมเห็นไหมครับ ด้านในตัวขาวอวยสวยวันนี้เราจะเสียขี้มอนนะครับทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวรอ เก็บอาหารมาให้กินนะครับผมวันนี้จะเอามาสัก2กระสอบนะท่านเตรียมไว้ก็ให้กินวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเกือบสุกแล้วนะครับผมช่วงส่วนใหญ่เขาจะสุกช่วงเย็นนะครับทุกท่านลูกๆของเราก็7กระด้งนะครับทุกท่านก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราขยายออกอีกนิดหน่อยนะครับผม นะครับ มันจะได้เป็นไปตามความตั้งใจนะทุกท่านของเราตั้งแต่เดิมนะครับผมว่าอยากจะแจกจ่ายในส่วนของพันธุ์ไหมให้กับท่านที่อยากจะได้นำไปเลี้ยงนะครับทุกท่านนะครับผม ซึ่งลูกๆก็พร้อมใจยินดีนะครับผมคือเขาก็เนาะอยากจะอยู่นะครับผมแล้วก็ได้ผสมพันธุ์เผยแพร่แล้วก็พันธุ์ไหนดีๆแล้วก็อยากจะแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับผม นะทุกท่าน <coughs> มันจะเป็นพันธุ์ผสมเนาะทุกท่านมีทั้ง นางน้อยตุยสิวทับทิมนะครับผมทับทิมวนาสวรรค์ไอ้นางเหลืองนะครับท่านคือพอหูคำเลี้ยงหูคำก็จะผสมประสานพันธุ์กันมันก็เลยเป็นพันธุ์ผสมนะทุกท่านนะครับผมซึ่งบางท่านถามเข้ามามันพันธุ์อะไรเราก็บอกว่าเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับผมพันธุ์ผสม คือหูคำเลี้ยงท่านทุกท่านถ้าท่านใดที่สังเกตนะครับผมตั้งแต่แรกๆที่เราเริ่มเลี้ยงมาเนี่ยเราจะเลี้ยงหลายพันธุ์มากแล้วก็การเลี้ยงไหมของหูคำนะครับผมในแต่ละชุดรอบเนี่ยจะมีหลายรุ่นนะครับผมทุกท่านและหลายรุ่นก็จะในหนึ่งรุ่นก็จะมีหลายชุดนะครับผมดังนั้นแล้วเราจึงมีในส่วนของรังไหมแล้วก็พันธุ์ไหมเนี่ยหมุนเวียนตลอดนะครับผมตลอดช่วงเวลาที่เราเลี้ยงนะทุกท่านแล้วก็สามารถที่จะสตาฟเก็บไว้ด้วยนะครับผมสตาฟเก็บพันธุ์ไว้ก็คือวิธีการของเราคือเราไม่มีตู้แช่ตู้น้ำยาแช่เคลือบไข่ไหมหรอกครับก็คือแบ่งปันยายๆนะผมให้ไปเลี้ยงไว้นะผมเหมือนกับการฝากให้คุณยายดูแลยายก็ได้ผลประโยชน์เราก็ได้ผลประโยชน์พอเวลาเราจะนำมาเลี้ยงเราก็ไปคัดเลือกเอาแล้วก็เช็คคุณภาพของเขาจากการสอบถามแล้วก็การดูขณะที่ยายเลี้ยงว่ามีเตอร์มีตายไหมตัวไหนสมบูรณ์แข็งแรงหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็นำมาเพื่อที่จะนำมาคัดเลือกนะครับผมในส่วนของพันธุ์พ่อแม่พันธุ์แล้วก็นำมาขยายพันธุ์ต่อไปนี่คือเป็นในส่วนของขั้นตอนการเลี้ยงของคำนาเกี้ยวดังนั้นแล้วการเลี้ยงแบบนี้นะครับทุกท่านก็จะทำให้เราได้ในส่วนของ1ความทนทานของตัวไหมก็คือ1ก็คือว่าเมื่อเขาอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีความแตกต่างกันไปนะครับทุกท่านเขาก็จะสามารถที่จะปรับตัวใช่ไหมครับทุกท่านที่จะดำรงชีวิตแล้วก็อยู่ได้อย่างแข็งแรงนะครับผมนะครับก็คือถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงในห้องควบคุมอุณหภูมิแล้วก็โรงเรือนที่แบบควบคุมทุกอย่างเนี่ยเขาจะค่อนข้างอ่อนแอเมื่อมาเผชิญในส่วนของโลกภายนอกนะครับทุกท่านนะครับผมดังนั้นแล้วนะครับผม พันธุ์ไหมของคำนาเกี้ยวก็เลยเป็นพันธุ์พื้นบ้านแล้วก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่เกิดจากชนบทอย่างแท้จริง เนื่องจากว่ามีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนนะครับผมเลี้ยงเป็นการต่อพันธุ์จากรุ่นต่อรุ่นนะครับทุกท่านมามากกว่าอย่างแต่ละชุดเนี่ยยังไม่ต่ำกว่า 5-6 รุ่นนะครับทุกท่านนะครับผมก็เลยทำให้มันมีความเป็นแบบไหมบ้านนะครับผมแบบเด็กน้อยไทยบ้านนะทุกท่านแบบอย่างเต็มตัวนะครับทุกท่านก็เลยมีความทนทานแม้กระทั่งในเรื่องของควันไฟควันฟืนควันไฟแล้วก็กลิ่นฉุนต่างๆนะครับทุกท่านเขาก็สามารถที่จะทนทานได้นะครับผมในระดับที่ดีนะครับทุกท่านไม่ใช่ว่ามาสุมไฟใส่เขาเนี่ยไม่ใช่เนี่ยเหมือนเราเลี้ยงตอนนี้ก็ไปใต้ถุนบ้านเราเราก็ทำเป็นครัวเนื่องจากว่าตูบน้อยมันพังทำกับข้าวอาหารไหนกินอาหารกินอะไรก็ปลิวขึ้นมานะครับผมแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีปัญหามีควันไฟด้วยนะครับทุกท่านปลิวขึ้นมาตลอดเขาก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าเขาจะตายเขาไม่เห็นจะตายสักตัวนะครับทุกท่านดังนั้นแล้วนะครับผมจากผลผลิตดังกล่าวนะครับผมที่เราเห็นและว่า1ก็คือมีการแพร่พันธุ์ที่ดีทนทานนะครับทุกท่านแล้วก็ผลผลิตนะครับผมแม้ว่ารังจะเล็กนะครับผมเพราะเขาเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะใช่ไหมทุกท่าน เป็นฝักแหลมๆเหมือนกระสวยนะครับทุกท่านกระสวยทอผ้านี่ครับผม แต่อย่าลืมว่า รังเขานั้นทั้งแน่นทั้งแก่นนะครับทุกท่านเลี้ยงดียิ่งแน่นเลี้ยงดียิ่งใหญ่แล้วก็แก่นแน่นสาวทุกท่านเห็นเหมือนที่เราสาวใช่ไหมครับทุกท่านสาวนี่กว่าจะหมดแต่ละปากนี่นานมากนะครับท่านไม่ได้สาธยายคุณสมบัติแบบเกินความเป็นจริงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำจริงๆแล้วก็พบจริงๆดังนั้นแล้วเราก็เลยจะส่งต่อ พันธุ์เหล่านี้เพื่อที่จะให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับผมได้นำไปเลี้ยง นะครับผม ไอ้ทุกๆคนที่สนใจได้นำไปเลี้ยงเพราะว่าเราเข้าใจเลยว่าตอนที่เราหาพันธุ์นะครับทุกท่านที่จะไปเลี้ยงเนี่ยมันก็แสนยากเข็ญยากลำบากนะทุกท่านบางทีเนี่ยกว่าจะได้พันธุ์พอจะมาเลี้ยงก็จะได้ผลผลิตที่ดีนี่ยากมากทุกท่านบางทีนำมาเลี้ยงเนี่ยตายนะทุกท่านเป็นเตอร์เป็นอะไรเป็นโรคบางทีไม่แข็งแรงตั้งแต่รังไหมที่นำมานะครับผมแต่อันนี้ทุกท่านไว้วางใจได้เลยว่าทุกส่วนทุกสิ่งที่เรามอบให้คือสิ่งที่ดีนะท่านไม่ใช่สิ่งที่เหลือเลือกหรือว่าสิ่งที่ แย่นะครับผมไม่ใช่นะครับทุกท่านนะครับผมเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำแล้วก็คัดสิ่งที่ดีนะผมรังไหมที่เราคัดมาเนี่ยนะครับทุกท่าน3รุ่นทุกท่านคิดดูว่า3รุ่น3กระด้งแบบพูนๆอันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่กระด้งเดียวทุกท่านมันยังมีเพื่อนของเขาอีกอยู่อีก2กระด้งเพราะว่าเราแยกออกถ้าไว้หนามากเกินไปเวลาเขาออกจากรังเนี่ยเขาจะขี่หัวกันเนาะ รังไหมก็จะเปื้อนนะครับทุกท่านแบบสกปรกนะครับผมนะครับเราก็คัดสิ่งที่ดีนะครับผมแล้วเราก็ลงทุนในส่วนของรังไหมที่ใช้ในการคัดพันธุ์3รุ่นนี้นะครับท่านไม่ต่ำกว่า4กิโล นะครับทุกท่าน4กิโลของรังไหมดิบนะครับทุกท่านนะครับผมถ้าสมมุติเราสาวเอาไหมเนี่ยนะครับผมสาวเอาไหมก็จะได้ไหมมากพอสมควรแล้วก็ดักแด้ก็ได้ขายก็ได้เงินเยอะนะครับผมแต่ว่าเราอยากจะให้ทำในส่วนของสิ่งที่ได้ตั้งใจไว้ให้ลุล่วงนะครับทุกท่านตรงนี้เราก็เลย ทำนะครับผมนะครับท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะครับทุกท่านเดี๋ยวเราจะโพสต์แล้วก็แชร์ในเพจของเราของคำนาเกี้ยวแล้วก็แชร์ไปยังกลุ่มที่เราได้ ผู้ที่สนใจเลี้ยงหม่อนไหมด้วยนะครับผมสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ